ใกล้ Grand opening อย่างเป็นทางการแล้วจ้าสำหรับ MG Milestone นะคะ หรือ MG Evolution สาขาบางนาตราดกม 13 ค่ะ จะบอกว่าโชว์รูมนี้นะคะ ได้รับเลือกเป็น1ใน 10 ของประเทศนะ ที่เป็นโชว์รูมระดับพรีเมียม แต่ก่อนจะพาเข้าไปดูข้างในนะ เดี๋ยวน้ำพาไปดูตู้ supercharge ก่อนนะคะ ด้านหน้าเนี่ยมีรองรับให้คุณลูกค้าที่มาชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเพียงพอค่ะ ระหว่างชาร์จอะคุณลูกค้าขึ้นไปนั่งจิบกาแฟกับแอร์เย็นๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องมานั่งแบบรอตากแดดนะ อ่ะพามาดูข้างในค่ะ ด้านในเนี่ยคือขวามือจะเป็นแม็กนะลายแม็กต่างๆให้คุณลูกค้าเลือกเดี๋ยววันหลังน้ำจะถ่ายให้ดูนะ มาที่ตัวนี้กันเลย จะบอกว่าน้องตัวจี๊ดตัวจี๊ดจริงๆนะคะ ตัวจี๊ดตัวแรง MG4 X Power นะ ที่สีเขียว Premium Matte Green แบบนี้นะ ที่ใครๆเห็นก็จะรู้เลยว่าเป็นรุ่น X Power ค่ะ มาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกสีส้มหรือน้องมะม่วงสุกนั่นเองนี่แบบนี้นะคะ ขุมพลังนะ จะอยู่ที่ 435 แรงม้า แรงบิด 600 นิวตันเมตร คือโอ้โห แบบใครที่ชอบความเร็วความแรงแนะนำเลย
Oh my god.
มาที่ตัวนี้เนี่ยเป็น MG4 นะคะ รุ่น CKD คือผลิตในประเทศไทยนั่นเองนะคะ นี่มีให้ชมกันแล้ว และตอนนี้นะคะ MG4 เขา collab กับน้อง Powerpuff Girl ค่ะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาทดลองขับนะ จะได้กระเป๋าผ้า Powerpuff Girl ไปด้วย แล้วก็จองและรับรถนะคะ จะรับของแถมอีกแบบกระหน่ำอะของแถมแบบจุกๆเลยอ่ะตัวนี้ก็จะเป็น MG5 นั่นเอง คือมันมีหลายรุ่น มากเลยพูดไม่หมดนะ
Oh my god.
นี่นะคะ MG5 เสร็จนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะคะ MG ES นั่นเองนะคะ จะบอกว่าที่โชว์รูมเนี่ยสำหรับลูกค้าที่สนใจเข้ามาทดลองขับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์น้ำมัน รถยนต์ไฮบริด รถยนต์ปลั๊กอินไฮบริด มีให้คุณลูกค้า ทดลองขับและชมรถตัวจริงทุกรุ่นเลยค่ะ มาดูอีกโซนนึง ตัวนี้นะคะเป็นโซนเครื่องดื่มและขนมนมเนยอะไรต่างๆนะคะ ให้กับคุณลูกค้าค่ะ มาในส่วนตรงด้านนี้จะเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะ ที่ไว้ให้บริการนะคะ มีน้องๆ SA นะ คอยให้บริการคุณลูกค้าอย่างเพียงพอนะคะ นี่เห็นไหมคะเก้าอี้เนี่ยคือยัง wrap อยู่เลยยังใหม่เอี่ยมนะคะนี่นะคะ เซลล์คนนี้สวยๆเนี่ยเข้ามาหาน้ำได้เลยนะใครที่สนใจเข้ามาทดลองขับนะคะ
Mhm.
ชมรถตัวจริงนะคะ แล้วก็ขอแคมเปญหรืออะไรต่างๆ สามารถทัก inbox เข้ามาได้นะคะ และพบกันที่ MG Milestone หรือ MG Evolution สาขาบางนาตราดกม 13 ค่ะ